สวัสดีทุกคนค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คลิปนี้จะทำขึ้นมาเพราะว่าเดี๋ยววันที่ 14 มกราเนี่ย ดาวอาทิตย์จะย้ายราศี ซึ่งดาวอาทิตย์จะย้ายราศีจากราศีธนูไปที่ราศีกุมเนี่ย อยู่จนถึงที่ 13 กุมภาพันธ์ 2018 เนี่ย สำหรับคลิปนี้เป็นของ ธาตุไฟทั้งหมด ก็จะมีด้วยเมษ สิงห์ ธนูนะคะ แล้วเดี๋ยวนะจะทำสแตมป์เอาไว้ให้ แล้วไปกดดูตรงเพิ่มเติมว่าราศีคุณอยู่ช่วงเวลาไหนคุณก็ไปเปิดดูกัน ทีนี้เราเริ่มต้นที่ชาวราศีเมษก่อน ชาวราศีเมษเนี่ยวันที่ 14 มกราคมเนี่ยดาวอาทิตย์คุณจะย้ายจากราศีธนูไปอยู่ที่ราศีมังกรเนี่ย จนถึงที่ 13 กุมภาพันธ์ 2018 ดาวอาทิตย์ของชาวราศีธนูเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ ปุตตะคุณมาอยู่ในกัมมะ มองได้อย่างนี้นะ คุณน่ะอาจจะมีการรับสมัครพนักงานใหม่เกิดขึ้นก็ได้ หรือได้บุตรหลานบริวารคุณเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องการงานคุณเอง หรือบางคนเนี่ย บุตรหลานคุณน่ะ อาจจะช่วยเขาเรียก สร้าง หรือขยายทรัพย์สินของคุณน่ะ ในเรื่องของการงานน่ะให้มั่นคงเกิดขึ้นก็ได้ รวมถึงบางทีเขาอาจจะเป็นคนที่มีความโดดเด่นในด้านใดด้านหนึ่งน่ะมาช่วยคุณ ในเรื่องกิจการงานของคุณเองอะทำให้การงานของคุณน่ะมีความโดดเด่นเกิดขึ้น มีชื่อเสียงเกิดขึ้นก็ได้นะคะ แต่ทีเนี้ยจะเกิดขึ้นหรือมีชื่อเสียงในด้านดีหรือยังไง หรือลูกหลานเรา จะมีความ ช่วยเราเต็มที่มากน้อยเพียงใดเนี่ย มันก็อยู่ที่ว่า ในพื้นชะตาเดิมของเราเนี่ย ดาวอาทิตย์เราอะอยู่ในตำแหน่งอะไรด้วยนะคะ ต้องบอกอย่างนี้นะ หรือบางคนเนี่ย ถ้ามองอย่างหนึ่ง บางทีงานคุณที่ทำอยู่เนี่ย อาจจะมีคนที่เหมือนลูกค้าอะ มีลูกค้าอายุน้อยๆเนี่ย เข้ามาจ้างคุณทำงานอะไรเกิดขึ้นก็ได้ แต่นี่คือต้องดูว่าหน้างานของคุณน่ะ งานคุณเป็นแบบไหนใช่ไหมคะ สมมติอาชีพคุณเป็นคนวาดรูป อาจจะมีคนอายุน้อยๆ ลูกค้าอายุน้อยๆ มาจ้างคุณวาดรูปอะไรก็ได้ นี่คือเป็นการเหมาะ คือเป็นการยกตัวอย่างให้ฟัง แต่น้ำรู้ว่าแต่ละคนเนี่ยคืออาชีพอะไร แต่คุณก็ต้องไปปรับเปลี่ยนกันตามหน้างาน หรือบางคนเนี่ย ถ้าเรามองเรื่องของ ดาวอาทิตย์เนี่ย บางทีให้ระมัดระวังเรื่องความใจร้อนมั่ง บางทีเราไม่รู้ว่า ความใจร้อนเราจะมี เกิดขึ้นในเรื่องของที่ทำงานไหมกับบุตรบริวารของเราเนี่ย บุตรหลานเราเองนี่แหละ อาจจะมีความใจร้อนในเรื่องการทำงาน ให้การทำงานของเราบางทีเนี่ยอยากจะให้งานเสร็จเร็วๆ หรือมีความคิดเห็นที่ บางคนนะ อาจจะมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกับตัวคุณเองก็ได้นะคะ เพราะอย่าลืมนะว่าอาทิตย์ในพื้นชะตาเดิมของแต่ละคนเนี่ย อยู่ตำแหน่งอะไรอีก เห็นไหมถ้าเป็นนิดเป็นปะเนี่ย ลูกหลานเราอาจจะไม่มีคุณให้เขาทำงานชิ้นเนี้ยบางทีเขาอาจจะมีความเชื่อมั่นตัวเองก็ได้ มันก็มีเป็นไปได้เหมือนกันของแต่ละคนนะคะคือให้ดูตามหน้างานน่ะแต่ทุกสิ่งอย่างว่า บางคนน่ะคุณจะได้ลูกหลานเข้ามาช่วยแล้วกัน หรือบางคนลูกหลานคุณอาจจะให้ลูกหลานคุณมาช่วยในการงานเขาอาจจะมีความดื้อ เกิดขึ้นก็ได้ ไม่อยากมาทำก็ได้ มันมองได้หลายมุมนะแต่เพียงแต่ว่ามันเป็นกรอบระยะเวลาเท่านี้ คุณก็ต้องไปดูปรับตามหน้างานของเองหรือคนที่ทำงานปกติ ทีเนี้ย เรามองว่าอย่างนี้สมมติว่าบางคนน่ะงานคุณต้องมีการ อาจจะได้หัวหน้างานคุณน่ะ อาจจะให้คน ให้ ว่าให้มีเด็กมาช่วยคุณทำงานก็ได้งานคุณอาจจะล้นมือเกิดขึ้น หัวหน้างานคุณเองอาจจะให้เด็ก มาช่วยคุณ ในเรื่องการงาน ก็ให้ดูตามแต่ละคนนะคะว่าจะช่วยกันเรื่องอะไรเนาะ ก็ว่ากันไปเดี๋ยวราศีต่อไปก็เป็นของชาวราศีสิงห์นะคะ เดี๋ยวไปดูของชาวราศีสิงห์กันบ้างนะคะวันที่16มกราคมเนี่ย ดาวที่คุณนะดาวตัวตนคุณเองเนี่ย ย้ายจากราศีธนูไปอยู่ที่ราศีมังกร อยู่จนถึงวันที่13กุมภาพันธ์2568เป็นเรื่องอะไรตนุไปอยู่ในเรือนอริเห็นไหมตนุอยู่อรินะให้มองไว้ในเรื่องของมุมบวกก่อน มุมบวกเนี่ยนะคิดว่าคุณจะทำอะไรก็ตามเนี่ย ให้คุณใช้ความวิริยะอุตสาหะคุณให้เต็มที่นะอย่าใจร้อนให้ใจเย็นให้มีความเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณทำคุณจะประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้ แต่ถ้าเรามองในมุมลบบ้างอริเนี่ยหมายถึงปัญหาอุปสรรค โรคภัย ตัวเรานี่แหละ อาจจะไปสร้างปัญหาได้เกิดขึ้นได้ด้วยเพราะความอะไรความใจร้อนก็ได้ และอย่างหนึ่งอาทิตย์อยู่ในเรือนเสาร์เนี่ย หมายถึงความใจร้อนทั้งคู่ สมมติคุณไปติดต่อประสานงานอะไรก็ตามเนี่ยถ้าคุณใจร้อนแล้วคุณใจร้อนคุยอะไรกันไม่รู้เรื่องเนี่ยมันก็มีการพังได้นะ ถึงบอกว่าตัวเราไปอยู่เรือนอริเนี่ยก็ต้องระมัดระวังดีๆจะทำอะไรก็ให้ใจเย็นอย่าใจร้อนเราก็ต้องเชื่อมั่นในตัวเองว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันต้องประสบความสำเร็จ ให้มีความเชื่อมั่นกันหน่อย บางคนพูดง่ายๆว่าบางคนเป็น ไม่ค่อยมีความเชื่อมั่นตัวเองอาจจะเป็นคนที่พูดไม่เก่งก็ได้หรืออะไรก็แล้วแต่นะ หรือบุคลิกภาพต่างๆก็ได้มันก็มีส่วนเหมือนกัน ไม่ว่าเราจะไปติดต่อประสานงานอะไรต่างๆเนี่ยนะคิดว่าเราวางบุคลิกภาพให้ดี ต้องกล้าหาญต้องใจเย็นน่ะแล้วก็ คุณน่ะจะประสบความสำเร็จตรงนั้นได้นะต้องบอกงี้ก่อนหรือบางคนเนี่ย ตนุอริในทางโหราศาสตร์เขาพูดว่าอะไรไหมอย่าไปกวนประสาทใคร อันนี้ก็บริบทก็รู้ว่า ชาวราศีสิงห์แต่ละท่านน่ะ มีบุคลิกภาพ นิสัยแต่ละคนเป็นคนยังไงอย่างบางคนน่ะเป็นคนที่ อันนี้เป็นการยกตัวอย่างฟังนะ เพราะน้าไม่รู้ว่าแต่ละคนเป็นยังไงบ้างบางคนเป็นคนที่ พูดจาแบบบางที เสียงดังไหมมีความเป็นแบบความเป็นผู้นำเยอะมีความเชื่อมั่นในตัวเองมากแล้วก็ไม่ฟังความคิดเห็นของใครเนี่ย มันก็จะเป็นปัญหาได้เหมือนกันนะอันนี้ก็ฝากไว้นิดนึงนะคะ รวมถึง โรคภัยเอง ในเรื่องของอะไรสายตาความดัน เบาหวาน เลือด หัวใจ ถ้าจริงๆเนี่ยเรารู้กรอบระยะเวลาแล้วอะ เราก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีๆในเรื่องของร่างกายเป็นอะไรหน่อยนึงเราไปหาหมออย่างเงี้ยโรคที่เราเป็นอยู่ ที่มันก็จะไม่เป็นหรอกมันก็จะมีทางรักษาหายได้เหมือนกันแต่โดยเฉพาะเลยพูดง่ายๆว่าอย่างถ้าเพศหญิงเองเนี่ยบางทีไม่สบายไมกงปวดหัวไมเกรนอะไรเงี้ยเขาก็จะไปหาหมอแต่ คุณผู้ชาย เพศชายพูดง่ายๆเป็นคนที่ดื้อ แล้วราศีสิงห์ก็เป็นคนไม่ค่อย ความใจร้อน บางทีเป็นอะไรนิดๆหน่อยโอ๊ยไม่เป็นไรไม่เป็นมากไม่เป็นไรไม่ใช่นะ คุณอย่าคิดว่าไอ้เป็นนิดเดียวเนี่ยมันไม่เป็นอะไรไม่มากนะ เพราะว่าถ้ามันสะสมไว้เยอะๆนะอาการโรคมันจะหนักขึ้นได้นะคะอันนี้นะฝากไว้นิดนะในกรอบระยะเวลา1เดือนนะก็เรื่องสุขภาพต้องระมัดระวังด้วยกันในเรื่องของปัญหาเนี่ยนะก็ไม่รู้ว่าปัญหาของแต่ละคนมันจะเป็นเรื่องอะไรแต่เพียงว่าอย่าใจร้อนน่ะ ให้คุณตั้งสติกันให้ดีๆคุณน่ะสามารถแก้ไขปัญหาตรงนั้นได้นะคะ อันนี้ฝากไว้เลยหลักๆเลยความใจร้อนตัวเองนะ อ่านกันฝากด้วย เดี๋ยวราศีต่อไปก็เป็นของชาวราศีธนูนะคะ ราศีต่อไปเป็นของชาวราศีธนูนะคะวันที่ 14 มกราคมเนี่ย ดาวที่จะย้ายจากราศีธนู มาอยู่ที่ ราศีมังกรคุณอยู่จนถึงที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 นะ ดาวอาทิตย์ของชาวราศีธนูเนี่ยเป็นเรื่องของอะไรเป็นเรื่องของการเงิน โทษค่ะเป็นเรื่องของดาวเจริญสุภะสุภะมาอยู่ในเรือนการเงินของคุณเองเนี่ยมองได้อีกว่า คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงิน จะมีเงิน มากน้อยแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะ เราต้องดูว่าในพื้นชะตาเดิมของคุณน่ะดาวที่คุณน่ะได้ตำแหน่งอะไรในทางโหราศาสตร์ ถ้าคนได้มหาอุดพูดง่ายๆเลยว่าคุณมีการเงิน เข้ามาเยอะเป็นก้อนใหญ่ หรือบางคนมีโอกาสที่จะได้มีเงินอะไรเข้ามาหมุน ก็ได้ หรือบางคนน่ะ จะได้จากการนำเข้าส่งออก หรือ ได้จากการขยับขยายสาขา หรือการขยับขยาย เขาเรียกอะไร กิจการต่างๆคุณเองอะ ทำให้มีคนเข้ามาซื้อของอะไรเยอะก็ได้ หรือบางคนเนี่ย ได้จากการเป็น นายหน้าก็ได้ นะหรือบางคนได้จากความรู้ความสามารถที่คุณมีเฉพาะทางก็เป็นเงินให้คุณเอง แต่ที่นี่บอกว่าบางทีอะ ที่ได้มาเนี่ย อาจจะได้มากน้อยเนี่ยไม่เท่ากันเราก็ต้องดูด้วยนะ ว่า พื้นชะตาเดิมที่น้าบอกว่า ดาวที่คุณเนี่ยโดดเด่นไหมอย่างคนเป็นมหาอุดเนี่ยเขาได้เงินก้อนใหญ่แหละ ก็ว่าเลยบอกว่างี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ถ้าคุณมีเงินเข้ามา อย่าลืม แบ่ง กันให้ดีๆนะจัดสรรปันส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายกันให้ดีเพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ย บางทีอ่ะ เป็นคนที่มีความใจร้อนในการ จับจ่ายใช้สอยเกิดขึ้นได้มีการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกิดขึ้นได้เหมือนกัน ในขณะที่คุณมีเงินเข้ามา อันนี้ทุกคนก็ต้องบริหารจัดการกันนะคะเพราะแต่คนเนี่ยไม่เหมือนกันอย่างคนที่ดาวอาทิตย์ในพื้นชะตาเดิมเนี่ยเป็นตำแหน่ง เขาเรียกอะไรนะ นิจประเงี้ย คุณก็จะได้มาเล็กน้อยพอประมาณได้มาเล็กน้อยพอประมาณเนี่ยแล้วถ้า ดาวอาทิตย์คุณไปอยู่ในเรือนอริมรณะวินาศคุณก็ต้องได้มาแล้วคุณมีการจ่ายออกไปทันทีเลย มันจะทำให้เก็บเงินไม่อยู่แต่ละคนเนี่ยเขาจ่ายเรื่องอะไรก็ไม่รู้ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันแล้วแต่หน้างานแต่ละคน เพียงแต่บอกว่าถ้าคุณ ได้เงินอะไรมาเนี่ย จัดสรรปันส่วนกันให้ดีค่ะคุณจะได้มีการใช้จ่ายพอในแต่ละเดือนเนาะอันนี้ก็ว่ากันไป รวมถึงบางทีสุภะเนี่ยนักบอกอย่างว่าเหมือนกับบุญกุศลที่คุณทำมาน่ะ ไปทำบุญตามที่ต่างๆวัดนู่นวัดนี่หรือทำตามมูลนิธิต่างๆเนี่ยมันจะ กลับมาตอบแทนคุณเป็นรูปของการเงินด้วย แต่ทีนี้จะตอบแทนในเรื่องการเงินอย่างไรเนี่ย มันอาจจะเป็นเรื่องของบางคนน่ะพูดง่ายๆว่าอาจจะมีโชคลาภเกิดขึ้นก็ได้นะคะสำหรับบางท่านนะต้องบอกก่อนนะชาวราศีธนู อันนี้ก็ต้องดูตามหน้างานเลยเนาะว่าเป็นเรื่องอะไรกัน แต่ถือว่าอยู่เป็นเกณฑ์ที่ดีแล้วกันค่ะ ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ก็เจอคลิปหน้าก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิปมากดติดตามกดแชร์ต่างๆ ก็ขอทุกคนได้พบแต่ความดีไม่มีความทุกข์นะคะ ก็ถ้ามีคลิปนี้มีเสียงอะไรบ้างก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ